สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็มีวิธีแก้ไขปัญหาเสื้อคอกว้างแบบง่ายๆมาแนะนำนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเสื้อคอกว้างแบบนี้นะคะ ตัวช่วยของพี่อ้อมในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ snap ค่ะ นี่นะคะ ซึ่งลักษณะของ snap ก็จะมีสองชิ้นนะคะ และหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ ส่วนวิธีการติดนะคะ เราจะวางชิ้นหนึ่งไว้ฝั่งเดียวกับกระดุมนะคะ และอีกชิ้นหนึ่งค่ะ เราจะวางไว้ฝั่งเดียวกับรังดุมค่ะ ซึ่งทั้งสองชิ้นนะคะ เราจะวางไว้ให้ตรงกันนะคะ เสร็จแล้วก็ทำการเย็บได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราจะเย็บชิ้นแรกก่อนนะคะ เราจะวางไว้ฝั่งเดียวกับกระดุมนะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมเข็มและด้ายค่ะ ส่วนด้ายที่ใช้นะคะพี่อ้อมแนะนำให้เป็นสีเดียวกับเสื้อเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นสีขาวค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการเย็บได้เลยนะคะ เราก็จะวางตัวรังดุมค่ะ ไว้ตรงจุดที่เราติ๊กไว้นะคะ เสร็จแล้วก็ทำการเย็บได้เลยค่ะ โดยจะวางให้ตรงกับกระดุมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการเย็บได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งตัว snap นะคะ ก็จะมีช่องสำหรับเย็บทั้งหมด สี่ จุดนะคะ เราก็เย็บให้ครบทั้งหมด สี่ จุดเลยค่ะ ซึ่งเสื้อคอกว้างนะคะ ก็จะมักเจอปัญหากับเสื้อนักเรียนหญิงนะคะ แต่วันนี้พี่อ้อมไม่มีตัวอย่างเสื้อนักเรียนหญิงนะคะ ก็เลยขออนุญาตใช้เป็นเสื้อนักเรียนชายแทนค่ะ แต่วิธีการก็เหมือนกันเลยนะคะ ให้คุณผู้ชมลองสวมใส่ดูค่ะ เสร็จแล้วก็ดูว่าคอเสื้อเรากว้างถึงขนาดไหนนะคะ เราก็ทำการติ๊กไว้ค่ะ แล้วก็ทำการเย็บตัว snap เข้าไปได้เลยนะคะนี่ค่ะ วิธีการเย็บก็ง่ายมากเลย เราก็ทำการเย็บขึ้นลงแบบนี้นะคะ ตามช่องของตัว snap เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการม้วนเก็บปลายด้ายได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย วิธีการทำง่ายมากเลยนะคะ นี่ก็เสร็จไปข้างนึงแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายด้ายได้เลย เสร็จแล้วก็ม้วนปลายด้ายส่วนนี้ให้เป็นปมนะคะ เพื่อที่จะเย็บชิ้นต่อไปค่ะ นี่นะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เราก็จะเย็บฝั่งเดียวกับรังดุมเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการวัดก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเย็บไม่ตรงกันนะคะ เมื่อเวลาติดนะคะ ก็จะเอียงได้นะคะ จุดนี้คุณผู้ชมสามารถใช้ปากกาติ๊กไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อความตรงแล้วก็ความแม่นยำค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ทำการเย็บได้เลย ส่วนวิธีการเย็บฝั่งนี้นะคะ เราก็จะใช้ปลายเข็มนะคะ เกี่ยวกับเนื้อผ้าแค่เล็กน้อยนะคะ จะไม่ให้ตัวด้ายนะคะ โผล่ไปอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เย็บตามช่องทั้งหมด สี่ ช่องได้เลย สแนปฝั่งนี้ก็จะมีช่องสำหรับเย็บ สี่ จุดเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดด้ายออกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งฝั่งนี้นะคะ ตัวด้ายจะไม่โชว์ฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการติดได้เลย นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นการแก้ปัญหาเสื้อคอกว้างด้วยตัวเองแบบง่ายๆค่ะ และวิธีการทำไม่ยากเลย คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ